ผมเคยบอกไปแล้วใช่ไหมครับว่า ก่อนหน้านี้ธนาคาร Goldman Sachs นั้นมีการประเมินทิศทางราคาทองคำที่จะไปต่อ สาม เดือน หก เดือน แล้วก็ สิบสอง เดือนนะครับ แต่ทีนี้สิ่งหนึ่งที่เขามองเป็นประเด็นใหม่ก็คืออะไรทราบไหมครับ ราคาทองคำในตลาดโลกมีแนวโน้มจะไปต่อถึงระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ ฟังอีกครั้ง อาจมีสิทธิ์ไปถึง หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นั้น เมื่อกรอบเวลานั้นก็ไม่ได้บอกมานะครับ เหตุผลทำไมมุมมองของคนที่อยู่ในตลาดทองคำล่วงหน้าถึงมองประเด็นนี้ หนึ่งในนั้นก็คือนาย เจ ซี โอฮาร่า ซึ่งเป็นหัวหน้านักวิเคราะห์ทางเทคนิคของ เอ็ม เค เอ็ม Partner นะครับ เขาก็เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของการดูการลงทุนในสินค้าโภคภัณฑ์ประเภทอย่างเช่น แพลเลเดียมนะ copper ก็คือทองแดง แล้วก็ gold ก็คือทองคำนะครับ คนคนนี้เขามีมุมมองที่น่าสนใจอย่างนี้ครับ ว่าการที่ทองคำจะไปถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเขาตั้งเป้าเอาไว้แล้วว่าตลอดทั้งปีนี้ซึ่งเป็นปีที่มีโรคระบาดเกิดขึ้น ซึ่งเป็นวิกฤตครั้งสำคัญของมนุษยชาติ มันเป็นสองอย่างคือหนึ่งวิกฤตโรคระบาดกับสองวิกฤตเศรษฐกิจโลกซึ่งเกิดจากวิกฤตโรคระบาด เพราะฉะนั้นถ้าจะถอยกลับไปดูในช่วงที่ราคาทองคำนั้นถีบตัวสูงขึ้นในแต่ละระยะรอบของแต่ละปีของการลงทุน เราจะเห็นว่าส่วนใหญ่ทองคำที่สามารถไต่ระดับขึ้นไปได้สูงสุดในอดีตที่ผ่านมาจำได้ไหมครับครั้งหนึ่งเมื่อปี สองพันเจ็ด ต่อเนื่อง สองพันแปด ราคาทองคำเคยขึ้นไปเท่าไหร่ครับ ผมให้ทาย นั่นเป็นราคาทองคำที่สูงสุดจนหลายท่านหลายคนถอดเป็นเงินบาทมาคิดว่าจะถึงถึง สามหมื่น บาท นั่นก็คือในช่วงที่ก่อนเกิดวิกฤต สองพันแปด และหลังจากนั้นทองคำก็เตี้ยลงนะครับ แล้วก็มีการปรับสลับขึ้นมาจนกระทั่งทองคำเมื่อคืนเนี่ยสูงสุดในรอบระดับ แปด ปี ถ้า แปด ปีท่านผู้ชมครับ ถอยกลับไปวิกฤตซับไพรม์ของอเมริกาเกิดขึ้นปีอะไรครับ สองพันแปด กับ สองพันเก้า ใช่ไหมฮะ เพราะนี่มันใกล้เคียงกับรอบของ สิบ ปีของการเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ เพราะมุมมองตรงนี้ก็หมายความว่าราคาทองคำที่จะกลับขึ้นไปอีกครั้งโดยเฉพาะในปีนี้ ซึ่งมันมาจากวิกฤตโรคระบาดกับวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจากปัญหาของวิกฤตโรคระบาด เป็นวิกฤตที่รุนแรงที่สุดในประเภทของวิกฤตเศรษฐกิจ เขาเลยมองว่าโอกาสทองคำจะให้ผลตอบแทนปีนี้ถึงสองหลักมีความเป็นไปได้ ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้นะฮะ ผมก็ดูต่อไปก็ปรากฏว่านาย เจ ซี โอฮาร่านี่เขาบอกว่ามีสิทธิ์ขึ้น หนึ่งพันเก้าร้อย แต่ไม่ได้บอกกรอบเวลาว่าจะอีกสามเดือน หก เดือน หรือ สิบสอง เดือน เหมือนอย่างที่ธนาคาร Goldman Sachs เคยให้ราคาไว้ จำได้ใช่ไหมครับ ถ้าดูคุยกับบัญชานะฮะ ทีนี้ถามว่าในปัจจุบันเนี่ยราคาทองคำที่ปิดเมื่อคืนอย่างที่ผมไปรายงานไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ก็มีความเป็นไปได้ครับ ถ้าจะขึ้นถึง หนึ่งพันเก้าร้อย แสดงว่าราคาทองคำมีสิทธิ์ที่จะมีช่วงในการกระโดดราคาต่ออีกประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เรากลับไปดูกันสิครับว่าตั้งแต่ต้นปีนะครับจนถึงนาทีนี้ก็ประมาณ หก เดือนถูกไหมครับ หรือว่าตั้งแต่ทองคำต้นปีจนกระทั่งเกิดมาถึงก่อนที่จะเกิดวิกฤตโควิด และพอหลังวิกฤตโควิดนั้นแบ่งออกเป็นสองช่วงเนี่ยผลตอบแทนเป็นอย่างไรนะครับ ปรากฏว่าน่าสนใจนะฮะ ในช่วงของไตรมาสที่หนึ่งราคาทองคำโลกเนี่ยปรับเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่หนึ่งซึ่งไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยมันเข้ามารอยต่อตรงที่เริ่มเจอโรคโควิดในช่วงของกุมภาพันธ์ ในประเทศของทางฝั่งตะวันตกแต่เจอโควิดเนี่ยในจีนตั้งแต่ปลายธันวาคมเพราะฉะนั้นเพียงแค่ไตรมาสแรกคือสามเดือนแรกปีนี้ทองคำก็ขึ้นละ สี่เปอร์เซ็นต์ พอเข้าสู่ไตรมาสที่สองซึ่งเป็นไตรมาสที่ ภาวะการระบาดของโควิดเนี่ยมีพลังแรงและส่งสูงมากพูดง่ายๆก็คือมีการติดเชื้อหนักมากขึ้นทั่วโลกและโดยเฉพาะมาติดเชื้อหนักเร่งไปปลายตอนช่วงประมาณปลายไตรมาสที่สองที่ใช้เวลาในการติดโควิดสั้นลงเรื่อยๆจาก สิบเอ็ด วันเหลือ สิบ วันเหลือ เจ็ด วันเหลือ แปด วันและท่านผู้ชมครับคืนวันนี้เตรียมรับมือ สิบเอ็ด ล้านคนทั่วโลกได้และเป็นการใช้เวลาหดสั้นอีกครั้งหนึ่งเป็นสถิติใหม่แน่ๆจาก สิบ ไป สิบเอ็ด ล้านใช้เวลาสั้นลงกว่า เจ็ด วัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เองทำให้ทองคำในไตรมาสที่สองเป็นไงฮะขึ้นมา สิบสามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจากไตรมาสที่หนึ่งขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ไตรมาสที่สองขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ รวมกันแล้วนี่นะครับก็คือเท่าไหร่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้วเท่ากับทองคำตั้งแต่ต้นปีจนถึง ตอนนี้ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นาย เจ ซี โอ ฮาร่าก็บอกว่ามีโอกาสขึ้นอีกเจ็ดก็แสดงว่าในมุมมองของราคาทองคำปีนี้หรืออาจจะเลยไปอีกนิดหน่อยนี่นะครับมีสิทธิ์ให้ผลตอบแทนปีนี้ตอนนี้เกินสองหลักแล้วแต่คำถามคือจะเกินสองหลักก็คือจะยี่สิบขึ้นไปไหมน่าสนใจมากเพราะตอนนี้ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้วนะครับแล้วมันมีจุดทดสอบเมื่อวันพุธที่หนึ่งกรกฎาคมผ่านมาเพราะซื้อมาขายไปกับทองคำส่งออกล่วงหน้าราคาขึ้นไปแต่ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นี่ผมว่ากลมๆนะจริงๆยังมีเศษเซนอยู่ด้วย ซึ่งเป็นการทดสอบแนวเทคนิคของราคาทองคำที่สูงที่สุดในรอบเกือบเก้าปี เก้าปีนะครับ เก้าปีเต็มๆที่ไม่เคยเห็นราคาทองคำได้เกิน หนึ่งพันแปดร้อย เพราะฉะนั้นผลตอบแทนในแง่ของเงินสกุลดอลลาร์ที่ลงทุนทองคำนั้นวันนี้มาแล้ว สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับครึ่งครึ่งครึ่งปีแรก ถ้ามีรูมหรือมีช่องจะไปต่ออีกเจ็ดแสดงว่ามุมมองของราคาทองคำนั้นอาจจะมีสิทธิ์ถึงระดับเท่าไหร่ฮะ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเยอะนะครับทีนี้มันจะไปต่อได้ยังไงอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องน่าสนใจคือหนึ่ง มันเป็นปัจจัยลบที่คนไม่อยากฟังแต่มันกลายเป็นปัจจัยบวกสำหรับทองคำระยะเวลาในการติดโควิดสั้นลงเรื่อยๆจะเป็นตัวเร่งให้ราคาทองคำในช่วงระยะสั้นนั้นถีบตัวกระโดดสูงขึ้นท่านผู้ชมลองกลับไปดูนะครับว่าตั้งแต่เริ่มมีโควิดระบาดข้ามจีนแผ่นดินใหญ่มาสู่อเมริกาซึ่งพบผู้ป่วยคนแรกในเดือนกุมภาพันธ์ปลายๆช่วงระยะเวลานั้นจะใช้เวลาเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า วันกว่าจะกระโดดจากล้านทีละล้าน และสุดท้ายทองคำมาเร่งเจอตอน หนึ่งพันแปดร้อย เมื่อวันที่เท่าไหร่ฮะหนึ่งกรกฎาคมซึ่งเป็นช่วงที่กระโดดจากหลักล้านในแต่ละช่วงของสองล้านสุดท้ายเนี่ยนะครับใช้เวลาเพียงแค่เท่าไหร่ จากสิบสี่เหลือเจ็ด แล้วก็แปดและที่สุดวันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเหลือหกวันหรือไม่เพราะช่วงสั้นราคาทองคำจะสปินหรือดีดตัวเองสูงอย่างนี้มากประเด็นที่สองก็คือเมื่อมาถึงครึ่งปีติดเชื้อกันไปแล้ววันนี้ขอตัวเลขยังไงก็สิบเอ็ดล้านมา ก็แสดงว่าอีกหกเดือนข้างหน้าถ้าอาการติดเชื้อไม่ลดลงเลยท่านผู้ชมคิดมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ มีคนพูดถึงการติดเชื้อโควิดเนี่ยอาจจะทะลักไปถึงเท่าไหร่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า หรือถ้าเพิ่มขึ้นตามระยะเวลาที่มันเคยผ่านมาครึ่งปีแรกเราจะเห็น ยี่สิบ ล้านคนเลยเชียวหรือนะครับมันถ้ายังเร่งในอัตรานี้ทองคำก็น่าลงทุนเสมอครับเพราะเป็นการปิดความเสี่ยงและความไม่แน่นอนรวมถึงความเปราะบางของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจที่ต้องใช้เวลายาวนานขึ้น ผมกำลังบอกว่าเรายังไม่เจอจุดสูงสุดของการติดโรคโควิดเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นบรรดานักลงทุนทองคำจะมองจุดนี้สอง สิ่งที่คู่ไปกับอัตราการติดเชื้อที่มีจำนวนคนมากขึ้นคืออะไรครับ การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจซึ่งตอนนี้สองสูตรมาพร้อมกันคือเปิดให้เศรษฐกิจเดินยอมให้มีคนติด และมันก็จะดึงๆกันอย่างนี้แหละครับ ในขณะที่ติดติดติดไปยังไม่เจอวัคซีนจำนวนของคนติดลุ้นเศรษฐกิจก็เศรษฐกิจก็จะขับเคลื่อนขับเคลื่อนถอยหลังถอยหลังไม่เต็มสูบเพราะไม่สามารถกลับไปเหมือนตอนก่อนที่จะเกิดโควิดได้ เพราะฉะนั้นแล้วเกิดอะไรขึ้นครับมาตรการของธนาคารกลางสหรัฐและมาตรการของทางด้านรัฐบาลกลางรวมถึงบางประเทศที่มีรัฐบาลไม่ต้องกลางแต่ว่าหมายถึงว่าเป็นรัฐบาลแบบประเทศเดียวเนี่ยก็จะต้องมีการเข็นมาตรการออกมาอีกระลอกหนึ่ง นั่นหมายความว่าอะไรครับเติมเงินสดเข้าแทรกแซงเติมสภาพคล่องนะครับมีการสั่งในการให้บรรดาสถาบันการเงินนั้นลดทุนสำรองเพื่อที่จะเติมระบบการเงินเข้าไปซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นของจีนนะฮะ ดอกเบี้ยถูกสุดถูกต่ำสุดมีโอกาสจะกดลงต่ำกว่านี้อีกก็เป็นไปได้เงินก็จะมีการหมุนเข้าไประบบมากขึ้นทองจะชอบชอบสองปัจจัยนี้แหละครับ ขณะเดียวกันยังไม่ต้องนับถึงปัจจัยที่สามคือธนาคารกลางของแต่ละประเทศจะเริ่มมีการ ทยอยเก็บทองคำเพิ่มสูงขึ้น บทเรียนและประสบการณ์ผู้ได้เห็นและชี้เห็นนะครับว่าเวลาเกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นการตอบโต้ทางภาษีการค้าไม่ว่าจะเป็นการตอบโต้เกี่ยวกับเรื่องของสงครามการค้า และนั่นทำให้เกิดขึ้นอะไรครับสงครามของค่าเงินเมื่อสองปีที่แล้ว ทองคำที่อยู่ในธนาคารกลางทุกแห่งเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติ เห็นไหมฮะ ยังไม่นับรวมเกี่ยวกับอะไรครับ กองทุนที่ลงทุนในทองคำที่มีขนาดใหญ่ที่สุด เอส พี ดี อาร์ ก็จ้องมองอยู่แล้วครับว่าที่สุดก็ต้องเพิ่มน้ำหนักของทองคำในระยะยาวต่อไปเมื่อมองเห็นแนวโน้มของการเพิ่มขึ้นโควิด และสิ่งที่จะไม่กลับมาเลยในช่วงระยะประมาณปีถึงสองปีคืออัตราเงินเฟ้อ แม้ราคาน้ำมันเองตอนนี้เองเนี่ยนะครับจะไม่ได้กลับไปช่วงก่อนที่จะเกิดวิกฤตที่มีราคาแพงระดับหกสิบดอลลาร์ขึ้นไปยิ่งเงินเฟ้อไม่เข้าเป้าแถมยังต่ำเชื่อได้เลยครับว่าเมื่อเงินเฟ้อไม่ขึ้นการจะใช้ทองคำเข้าไปอุดปิดส่วนต่างของเงินเฟ้อจึงเป็นเรื่องที่ลำบากพอสมควร ถอดมุมมองของเขาอย่างนี้จึงทำให้เขามองว่าทองคำจะไปถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐนั่นคือดอลลาร์แต่ถ้าถอดมาเป็นสกุลเงินบาทต้องดูอัตราแลกเปลี่ยนของบ้านเราซึ่งก็มีแนวโน้มว่าเฉลี่ยแข็งค่า เงินบาทยังไงก็ยังแข็งค่าอยู่จากสถานการณ์ของการมีอะไรครับทุนสำรองระหว่างประเทศที่สูงระดับต้นๆของโลก ดูบัญชีเดินสะพัดที่ยังคงอยู่ในสัดส่วนที่สูงเหมือนกันแม้ว่าจะลดลงพอสมควรก็ตามแต่ก็ยังสูงระดับต้นๆและที่สำคัญเลยครับยิ่งเราสามารถควบคุมการติดเชื้อภายในประเทศโดยเฉพาะไม่มีคนไทยติดเชื้อในที่สาธารณะเลย วันนี้เข้าสู่วันที่ถ้าโทษนะถ้าผมจำผิดฮะสามวันที่สามสิบแปดหรือสามสิบเก้าแล้วก็ไม่รู้เนี่ย ยิ่งเป็นตัวที่การันตีเข้าไปใหญ่ว่าทุนการเคลื่อนย้ายเงินถูกจะเข้าสู่ทางนี้และเข้ามาสู่ที่ ตลาดทุนไทย เพราะฉะนั้น หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐจากนี้ไปจะขึ้นอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นไปตามที่เขาคิดจริง โอ้โห ปีนี้ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับผลตอบแทนของทองคำนับเป็นผลตอบแทนทองคำที่สูงสุดครั้งหนึ่ง ผมว่าในรอบประมาณทศวรรษจะด้วยซ้ำไปคำถามคือจากนี้ไป หก เดือนจะเข้าได้หรือเปล่า ถ้าเขามองว่าขึ้นได้อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เรามาระวังกันนิดนึงนะครับ เพราะมันมาแล้ว สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ <laughs> น่ากลัวนะครับ ทองคำมาแล้ว สิบเจ็ด นะฮะ จะไปต่ออีก เจ็ด หรือเปล่า ดูปัจจัยที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่ร่วมกันวิเคราะห์นะครับ แล้วจะได้รู้ว่าจะไปอย่างไรกันต่อนะครับ